สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐนนท์ โสมรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ดิฉันนางสาวศศิธร พิกุลแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
และดิฉันนางสาวณัฐพรแนวตัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
โรคนิ้วล็อกหรือ Trigger Finger เป็นอาการที่นิ้วเกิดการล็อกเมื่องอนิ้ว และไม่สามารถกลับมายืดตรงได้ตามปกติ เกิดจากการอักเสบหนาตัวของปลอกเอ็นกล้ามเนื้อที่นิ้ว ทำให้เอ็นและกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในไม่สามารถยืดหดได้ตามที่ควรจะเป็นค่ะ
อาการของโรคนิ้วล็อก เกิดจากการใช้นิ้วมือต่อเนื่องเป็นเวลานาน เช่น การเกร็งนิ้วมือขณะทำงาน การใช้สมาร์ทโฟนติดต่อกันเป็นเวลานาน สำหรับการรักษาอาการนิ้วล็อกนั้น มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของอาการที่เกิดขึ้น หากมีอาการรุนแรง ต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด ซึ่งหลังการผ่าตัดต้องมีการทำกายภาพบำบัดและการบริหารให้นิ้วมือสามารถกลับมาใช้งานได้ดังเดิม
โครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างอุปกรณ์บริหารนิ้วมือ และเพื่อเพิ่มทางเลือกในการบริหารและกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดโรคนิ้วล็อก ด้วยเทคโนโลยีในการออกแบบและพิมพ์ชิ้นงานสามมิติค่ะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินงาน เราแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนสำคัญดังนี้ค่ะ การออกแบบ การพิมพ์ชิ้นงาน การเขียนโปรแกรม และการประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ค่ะ ออกแบบปลอกนิ้วมือ แม่พิมพ์ฝ่ามือ และแผงเซอร์โวมอเตอร์ ในเว็บแอปพลิเคชัน Tinkercad พิมพ์ชิ้นงานโดยใช้ พี แอล เอ Filament และเครื่องพิมพ์สามมิติ Flatforge เทซิลิโคนและน้ำยาเร่งปฏิกิริยาในอัตราส่วน ห้าสิบต่อหนึ่ง กรัม จากนั้นพักทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ซิลิโคนเซตตัวบนแม่พิมพ์ แล้วเราก็มาถึงที่ขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการประกอบเซอร์โวมอเตอร์ แผงวงจร แล้วก็ทดสอบใช้งานอุปกรณ์ของเรานั่นเองค่ะ
จากการจัดทำโครงงานเรื่องอุปกรณ์บริหารนิ้วมือสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดโรคนิ้วล็อก ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบและพิมพ์ชิ้นงานสามมิติ คณะผู้วิจัยได้มีการทดสอบการใช้งานเบื้องต้น และมีผลการดำเนินงานดังนี้ครับ
เขียนโปรแกรมการทำงานของเซอร์โวมอเตอร์และรีโมทคอนโทรลผ่านโปรแกรม Arduino ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษา จากการทดสอบการทำงานของอุปกรณ์บริหารนิ้วมือ การกดหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าเป็นการบริหารนิ้วโป้งถึงนิ้วก้อย กดหมายเลขหกเป็นการบริหารนิ้วมือทุกนิ้ว และกดเลขศูนย์เพื่อหยุดการทำงาน
และทั้งหมดนี้คือโครงงานอุปกรณ์บริหารนิ้วมือสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดโรคนิ้วล็อกครับ ขอบคุณครับ